สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้เส้นประนะครับสำหรับแสดงเส้นแบ่งเขตการปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตตำบลเขตอำเภอหรือเขตจังหวัดนะครับสำหรับกรณีตัวอย่างที่ยกมานะครับก็จะเป็นเขตอำเภอนะครับ เราจะใช้เส้นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับโดยเส้นพวกนี้เนี่ยเราปรับแต่งขึ้นมาเองนะครับปรับแต่งขึ้นมาเอง นะครับวิธีการเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับผมขอใช้เทมเพลตนะครับที่มีอยู่นะครับเปลี่ยนแปลงเป็นเส้นธรรมดา นะครับเส้นธรรมดาที่มันมีอยู่สำเร็จรูปนะครับ ปกติแล้วเวลาท่านนำไฟล์ประเภท Polygon หรือประเภทลายเข้ามานะครับเข้ามาในโปรแกรม ArcMap เนี่ย มันก็จะแสดงเป็น เส้นทึบแบบนี้นะครับแล้วก็สีเนี่ยมันจะสุ่มให้เรานะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้เลือกสีใดเลยนะครับมันจะสุ่มให้เรา ต่อไปผมจะทำการปรับความหนาของเส้นนะครับปรับความหนาของเส้นครับเส้นมันเล็กไปผมจะใช้เส้นสัก3นะครับสัก3 point นะครับ นี่ครับก็จะเป็นความหนาของเส้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราจะซูมไปดูกัน นะครับ สังเกตว่าเครื่องมือซูมที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เครื่องมือซูมของ Data View นะครับผมใช้เครื่องมือซูมของ Layout View นะครับ มันจะซูมเข้ามาดูใกล้ๆเหมือนกับซูมทั้งแผ่นกระดาษนะครับแต่ไม่ทำให้แผนที่สูญเสียสัดส่วนหรือตำแหน่งนะครับ พอเราคลิกตรงนี้กลับมาก็ ตำแหน่งของแผนที่ก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเราใช้เครื่องมือซูมหรือแพนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อตำแหน่งแล้วก็มาตราส่วนนะครับนี่ผมจะลองแพนให้ดูนะครับ สมมติผมต้องการให้ตัวอำเภอเมืองเนี่ยอยู่ชิดกระดาษฝั่งนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้เครื่องมือแพนซูมหรือแพนผมลองใช้เครื่องมือแพนของ Layout นะครับมันจะเป็นการแพนไปทั้งตัวกระดาษนะครับเพราะฉะนั้นการซูมเนี่ยเราก็จะเป็นการซูมขึ้นมาดูความหนาของเส้นนะครับว่ามันโอเคหรือยังนะครับในการที่เวลาเราปริ้นหรือเราส่งออกเป็นไฟล์ภาพนะครับเส้นมันจะเนียนกว่านี้นะครับตอนนี้มันแสดงผลแบบหยาบๆไปก่อนเพื่อให้ เครื่องไม่หน่วงมากนะครับ เรามาดูวิธีการปรับแต่งเส้นกันเลยครับ คลิกที่สัญลักษณ์เรา ไม่เลือกตัวสำเร็จรูปแล้วนะครับ เราปรับสีปรับความหนาเส้นตามต้องการแล้วเราจะมาสร้างเส้นใหม่ใช้กันนะครับคลิกไปที่ edit symbol ครับ edit symbol ครับ คลิกที่ outline นะครับในกรณีที่ เป็น วัตถุที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าเป็นประเภทลายนะครับคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเมนูของการปรับแต่งตรง layer เนี่ยจะเป็นการปรับแต่งเส้นเลยนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นการปรับแต่งตัวผิวแล้วถึงมี outline ต่างหากนะครับ outline ก็คือเส้นขอบนั่นเองคลิกที่ outline นะครับเราจะสร้างเส้นขอบขึ้นมาใช้เองกันนะครับก็จะมีเส้นขอบสำเร็จรูปต่างๆให้เลือกมากมายนะครับแต่เราจะสร้างขึ้นมาเองก็คลิกที่ edit symbol อีกครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น edit symbol ของเส้นนะครับ edit symbol ครับ ที่บริเวณท้ายเลือกเป็น cartographic line symbol นะครับ ที่ line cap เลือกเป็น round line join เลือกเป็น round นะครับ ก็คือหัวเส้นเนี่ยครับเป็นแบบกลมโค้งมนนะครับ ขอบก็เป็นแบบโค้งมนนะครับ แล้วก็ template นะครับที่แท็บ template เนี่ย จุดสีเทาเนี่ยเขาเรียกว่าจุดหยุดนะครับ จุดหยุด ถ้ามันชิดซ้ายสุดนะครับ เส้นก็จะเป็นเส้นทึบ แต่ถ้าเราลากมาทางขวาเนี่ยครับ แล้วเราก็ติ๊กให้มีจุดดำๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นประนะครับ จุดหยุดเนี่ยหมายความว่า เรามีเส้นลากมาอย่างไรนะครับ เว้นวรรคอย่างไร แล้วเส้นหลังเส้นหยุดเนี่ยจุดเริ่มต้นใหม่มันก็จะเป็นเหมือนการ Copy เส้นที่อยู่ก่อนหน้ามันเนี่ยมาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ผมลากทึบมาแล้วเว้นวรรคไว้2เนี่ย มันก็จะเกิดเป็นเส้นประที่แบบทึบมาแล้วเว้นวรรค2ทึบมาเว้นวรรค2อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมจะทำเส้นแบบ dash dot นะครับ dash dot ก็คือมีขีดยาวเว้นวรรคแล้วก็จุด นะครับ จะขีดยาวๆมา เว้นสัก3นะครับ เว้นสัก3แล้วก็1จุด แล้วก็เว้นไปอีก3นะครับ เส้นจุดหยุดนี้เราลากเข้ามานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จริงๆเราต้องสร้าง layer ใหม่ด้วยการคลิกบวกตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมอธิบายที่หลังนะครับ ตอบโอเคไปก่อนนะครับ ตอบโอเคทุกกล่องเลย เพื่อดูผลลัพธ์กัน ครับ ก็จะได้เส้นประปะออกมาลักษณะนี้ ตรงนี้อย่าสนใจนะครับว่าตัวป้ายชื่อของอำเภอเนี่ยมันหายไปไหน เพราะว่ามันแสดงผลค่อนข้างช้าครับโปรแกรมนี้ เราจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเราควรจะสร้าง layer เพิ่มนะฮะ ก็เพราะว่าแบบนี้ครับ ผมจะลองซูมไปดูบริเวณนี้นะครับ เนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยไม่มีอำเภอใดต่อนะครับ เป็นพื้นที่ว่างๆ เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างส่วนที่มีอำเภอติดกันกับส่วนที่เป็นเว้นว่างนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนที่มันไม่มี polygon นะครับ หรือก็คือตัวอำเภอเนี่ยวางซ้อนกันเนี่ย ตัวเส้น dash dot ก็ไม่มีปัญหา แต่พอส่วนที่มันวางซ้อนกันเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าส่วนที่มันเว้นวรรคส่วนที่มัน dot เนี่ยของเส้นทั้งสองเส้นเนี่ยแม้เส้นมันจะวางซ้อนกันสนิท แต่มันเว้นวรรคไม่ตรงกัน เว้นวรรคไม่ตรงกันมันก็เลยเกิดลักษณะเส้นแบบว่าทดแทนถมกันแบบนี้ก็เลยไม่ได้เส้นประแบบที่เราต้องการขึ้นมานะครับ เราจะทำการปรับแต่งเส้นเมื่อสักครู่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ปรับแต่งใหม่อีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ edit symbol ครับ outline นะครับ edit symbol อีกครั้งครับ ก็ตรงนี้นะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเพื่อสร้าง อีกเส้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นนี้เลื่อนลงมาข้างล่างด้วยการกดลูกศรตรงนี้ ก็หมายความว่า layer นี้อยู่ใต้ layer นี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้สีอื่นให้เห็นชัดๆนะครับ ที่สีที่สว่างแต่ไม่ใช่สีขาวผมเลือกเหลืองนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหลืองๆขึ้นมา ความหนาเนี่ยครับ ผมจะให้หนากว่าเส้นข้างบน เส้นข้างบนหนา1ใช่ไหมครับ เส้นข้างล่างก็จะเป็นหนา2นะครับ เพื่อให้มันเห็นชัดเจนนะครับ จากนั้นเราได้ขนาดที่ต้องการแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ รูปกุญแจเนี่ยจะเป็นล็อกอยู่นะครับ เป็นล็อกอยู่นะครับ ควรจะล็อกไว้นะครับ ไม่ควรไขแบบนี้นะครับ เพราะถ้าไขแบบนี้เนี่ย เวลาเราไปเปลี่ยนสีที่เส้นหลักนะครับ มันจะมีผลต่อทั้ง2 layer นะครับ ตรงนี้เราต้องการล็อกไว้ว่าเป็นพื้นหลังเนี่ยสีขาวเสมอนะครับ ล็อกไว้ ตรงนี้เราก็ไปดูผลลัพธ์กันด้วยการตอบโอเคทุกกล่องเลยนะครับ ที่เปิดไว้เนี่ย โอเค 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 นะครับ เราก็เห็นว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันจะมีพื้นสีขาวเข้ามารองรับนะครับ เพื่อที่จะบดบังไอ้เส้นที่อยู่ข้างหลังมันไม่ให้มาถมในส่วนของช่องว่างตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่ชอบเส้นพื้นหลังที่หนากว่านะครับ หนากว่าแบบนี้มีขาวนูนออกมาอย่างเงี้ย เราก็ไปเลือกความหนาที่เท่ากันก็ได้นะครับ ตรงนี้เส้นนี้ก็หนาหนึ่งเท่ากัน นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มาดูภาพรวมกันครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัวป้ายชื่อยังไม่แสดง นะครับสำหรับคลิปแนะนำการใช้เส้นประในโปรแกรม ArcMap ผมขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ